อ่ะเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของสัญญาซื้อขายนะฮะเรามาดูเนื้อหากันต่อเลยฮะหลังจากที่เรารู้กันเมื่อ part ที่แล้วนะฮะว่าเป็นไงฮะสังหาริมทรัพย์กี่ปีฮะสามปีฮะอสังหาสิบปีฮะทีนี้ในเรื่องของการขยายระยะเวลาในการไถ่คืนเนี่ยนะฮะซึ่งมีกำหนดอยู่ตามมาตราสี่เก้าหกบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าการกำหนดระยะเวลาไถ่นั้นเนี่ย อาจทำขยายอ่ากำหนดระยะเวลาได้นะแต่กำหนดระยะเวลารวมกันทั้งหมดเนี่ยถ้าเกินกำหนดเวลาตามมาตราสี่เก้าสี่ก็คือสามปีหรือสิบปีเนี่ยนะให้ลดลงเหมือนกำหนดเวลาตามมาตราสี่เก้าสี่ก็คือถ้าเกินสามปีสำหรับสังหาก็ให้ลดเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือสามปี หมายถึงขยายรวมกันแล้วนะอาจจะสองบวกสองเป็นสี่เนี่ยก็เหลือแค่สามนะฮะหรือถ้าเกิดว่าอสังหานะฮะเกินสิบปีก็ให้ลดลงเหลือสิบสมมุติว่าสัญญาขายฝากเดิมอาจจะเท่าไหร่ฮะเจ็ดปีขอขยายอีกห้าอย่างเงี้ยก็ถึงแม้ว่าจะกระทำถูกต้องตามกฎหมายก็ลงแทนที่เป็นสิบสองก็เหลือแค่เท่าไหร่ฮะเหลือแค่สิบฮะเนาะทีนี้ <coughs> พอยในเรื่องของการขยายกำหนดระยะเวลาไถ่ตามวรรคหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณจะมาโทรหากันคุณจะมาตกลงกันด้วยวาจาไปนั่งกินข้าวตกลงกันอะไรเงี้ยไม่ได้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อใครฮะผู้รับไถ่ถามว่าลงลายมือชื่อผู้ไถ่ได้ไหมบอกอ้าวเฮ้ยถ้าเกิดลงลายมือชื่อผู้ไถ่ได้มันก็เขียนกันเองเพราะว่าอะไรฮะการขยายระยะเวลาเป็นประโยชน์ของใครเป็นประโยชน์ของผู้ไถ่ฮะที่จะไปมีเวลาในการหางงหาเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะต้องดูเป็นพิเศษว่าเฮ้ยคุณโอเคหรือเปล่าก็คือผู้รับไถ่ก็คือผู้ซื้อฝากนั่นเองนะฮะนะฮะ ที่สำคัญนะเขาบอกว่าโอ้ตรงนี้เดี๋ยวพี่หมอมาพูดให้ฟังอีกทีไม่งั้นเราจะงงเอาให้รู้แค่ว่าหนึ่งการขยายระยะเวลาเนี่ย ถ้าเกินสามปีสำหรับสังหาให้ลดเหลือสามปีคือรวมกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เหลือสามปีอสังหารวมกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เหลือแค่สิบปีนะต่อจะให้ขยายหรือไม่ขยายก็แล้วแต่เนี่ยนะ แต่ที่สำคัญการขยายระยะเวลานั้นนะจะต้องมีหลักฐานว่าไอ้ตัวผู้ซื้อฝากหรือตัวผู้ที่ต้องรับไถ่เนี่ยเขาโอเคนะเพราะนั้นต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อใครฮะลงลายมือชื่อผู้ซื้อฝากหรือผู้รับไถ่นั่นเองนะส่วนไอ้ประเด็นวรรคสุดท้ายเดี๋ยวเราให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะมาพูดกันคือหนึ่งระยะเวลาที่สามารถขอขยายระยะเวลาได้ก็คือสุดๆเต็มแม็กก็ไม่เกินสามปีสิบปีแล้วฮะอย่างที่สองก็คือหลักฐานในการขอขยายระยะเวลามาดูอันแรกกันก่อน กรณีที่เป็นการขยายระยะเวลาเนี่ยกรณีสังหาริมทรัพย์เนี่ยระยะเวลารวมกันก็คือของเก่าที่ทำสัญญาขายฝากกับขอเพิ่มเนี่ยที่มาขอขยายระยะเวลาเนี่ยก็สูงสุดได้แค่สามปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าของเดิมสองปีอยู่แล้วมาขอเพิ่มอีกสองปีนะเป็นสี่ปีเนี่ย ก็ให้ปรับลดลงเหลือสูงสุดแค่เท่าไหร่ฮะก็เหลือแค่สามปีแต่ถ้าเกิดของเก่าเนี่ยเต็มแม็กอยู่แล้วเช่นของเก่าก็สามปีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นสัญญาที่ไม่กำหนดระยะเวลาซึ่งเป็นไงฮะจำกันได้ใช่ไหมถ้าไม่กำหนดระยะเวลาก็ให้ใช้สูงสุดสามปีนะฮะหรืออาจจะกำหนดระยะเวลากันไว้ที่สามปีอยู่แล้วเนี่ยจะมาขอเพิ่มอีกหนึ่งปีสองปีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะมันเต็มแม็กตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเต็มแม็กตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยขยายเกินไปเนี่ยไม่ได้นะฮะเนาะแต่ถ้าเกิดอสังหาริมทรัพย์รวมกันเนี่ยของเก่าของใหม่ก็ไม่เกินเท่าไหร่ฮะไม่เกินสิบปีสูงสุดก็แค่สิบปีนะครับเนาะส่วนหลักฐานเนี่ย พี่หมอเน้นอย่างนี้แล้วกันว่าหลักๆเนี่ยข้อสอบจะออกแค่นี้ว่าไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหรืออสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่เป็นหลักนะฮะทีนี้เอาละเขาบอกไว้ว่าตรงนี้จะเริ่มงงแล้วนะตรงนี้จะอาจจะเริ่มแล้วนะแต่พี่หมอเนี่ยถ้าเกิดว่าจำตรงนี้ไม่ได้นะให้จำแค่ว่าขยายระยะเวลารวมกันก็ไม่เกินสามปีสิบปีหรอกอย่างน้อยก็ต้องมีหนังหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่ก็คือผู้ซื้อฝาก ทีนี้ มาตรานี้เขาบอกงี้ แต่ถ้าทรัพย์สินนั้นเป็นการซื้อขายกันที่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่คือทรัพย์สินประเภทไหนก็คืออสังหาและสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเป็นไงมันเอามาปนกันอีกแล้วเว้ย <laughs> มันเอามาปนกันอีกแล้วเมื่อกี้มันอุตส่าห์ว่าจะแยกสังหาริมทรัพย์กับอสังหาขาดแล้วใช่ไหมอันนี้มันเอาสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเอามาปนอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆไม่งั้นจะงงนะแต่พี่หมอให้จำง่ายๆเลยนะว่าตัวที่ต้องใช้แบบสังหาเหมือนกันเลยเนี่ยมันจะมีอยู่แค่เรื่องระยะเวลาสิบปีอ่าสามปีกับสิบปีนะกับในเรื่องของตอนที่ไอตัวไอตัวผู้รับผู้ซื้อทรัพย์สินต่อคือพูดง่ายๆคนที่มาซื้อ ของที่เขาเอามาขายฝากนั้นนะรู้หรือไม่รู้อันนั้นนะใช้สังหาไปเลยไม่มีแบ่งพิเศษไม่พิเศษ ส่วนไอ้ที่แบ่งพิเศษไม่พิเศษเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างหลักๆหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำแบบของสัญญาอันนั้นจะแบ่งเป็นพิเศษไม่พิเศษอยู่กับอย่างที่สองหลักฐานในการขอขยายระยะเวลาเนี่ยอันนี้จะแบ่งเป็นพิเศษกับไม่พิเศษอยู่นะครับเนาะอ่ะเขาบอกงี้ ในกรณีอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้ามีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่เนี่ยสามารถที่จะใช้ยันกับตัวผู้ซื้อฝากกับตัวทายาทได้นะแต่แต่แต่ เอ่อถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้ยันกับบุคคลภายนอกได้ก็คือบุคคลภายนอกที่มาได้สิทธิ์โดยเสียค่าตอบแทนโดยสุจริตเนี่ยและจดทะเบียนโดยสุจริตเนี่ย คุณจะต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่ไม่พอคุณต้องทำเป็นหนังสือแล้วเอาหนังสือตรงนั้นอ่ะไปจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่คุณถึงจะสามารถไปไงฮะยันกับบุคคลภายนอกได้นะครับการยันตรงเนี้ยยันได้แม้กระทั่งบุคคลภายนอกนั้นได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตตรงเนี้ยพี่หมอพูดตรงๆนะว่าข้อสอบมันไม่เคยออก แต่พูดให้ฟังเผื่อเราไปเรียนเนเรียนอะไรเราจะได้ไม่งงนะฮะแต่ว่าในระดับเนี้ยพี่บอกให้จำแค่นี้ว่าระยะเวลาในการขยายเนี่ยยังไงก็ไม่เกินสามปีสิบปีหลักฐานเนี่ยขอหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ต้องอ่าผู้ผู้ต้องอะไรฮะไม่ใช่ผู้ต้องรับผิดลงลายมือชื่อผู้รับไถ่หรือผู้ซื้อฝากนั่นเองนะครับส่วนในประเด็นที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องจำก็ได้เพราะถ้าจำก็น่าจะงงนะฮะแต่มาดูผ่านๆเผื่อข้อสอบออกจะได้แบบพอคุ้นๆไว้ให้ <laughs> นะครับเนาะมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับเนาะ อย่างที่บอกไปฮะในประเด็นแรกประเด็นของเรื่องระยะเวลาเนี่ยนะครับเนาะกรณีสังหาริมทรัพย์รวมกันทั้งหมดก็ไม่เกินสามปีฮะเขาบอกอย่างเช่นโจรขายฝากรถฮะมีกำหนดไถ่คืนหนึ่งปี ผ่านไปยังไม่เกินกำหนดฮะก็คือการขอขยายระยะเวลาเนี่ยเป็นไงฮะจะต้องทำก่อนที่จะอะไรฮะก่อนที่จะหมดระยะเวลาด้วยนะเพราะถ้าหมดไปแล้วสัญญาเป็นไงสิ้นสุดไปแล้วถ้าสัญญาสิ้นสุดไปแล้วคุณจะมาขอเพิ่มได้ไหมคำตอบคือไม่ได้แล้วถ้าคุณมาขอเพิ่มมันก็ไม่ใช่เรื่องของการขายฝากละมันเป็นในเรื่องของการที่ไปขอให้เขามีคำมั่นที่ว่าจะขายคืนมากกว่านะครับเนาะเพราะนั้นเนี่ย ในการขอขยายระยะเวลาเนี่ยนะฮะพอยต์หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแต่ข้อสอบชอบถามก็คือว่าคุณจะต้องขอก่อนเป็นไงฮะสัญญานั้นสิ้นสุดลงก็คือก่อนที่จะหมดระยะเวลาที่ตกลงกันในตอนแรกนะเพราะนั้นการที่จนกับรวยเนี่ยตกลงกันขายฝากเนี่ยนะฮะแล้วกำหนดระยะเวลาในการไถ่คืนหนึ่งปีเนี่ยถ้าคุณอยากจะมาขอขยายระยะเวลาคุณต้องขอก่อนหนึ่งปีนะโจทย์นี้ก็บอกว่าผ่านไปเก้าเดือนก็มาขอขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกสองปีรวยตกลงฮะในตัวใครฮะตัวผู้ซื้อฝากตกลงโดยทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อในรวยโอเคไหมลงลายมือชื่อผู้ต้องรับไถ่ถูกไหมก็คือผู้ซื้อฝากโอเคไหมโอเคตรงนี้ก็จะขยายระยะเวลาจากหนึ่งปีกลายเป็นเท่าไหร่ฮะสามปีอันนี้โอเคตรงไปตรงมานะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าจนเนี่ยฮะขายฝากรถกำหนดระยะเวลาสองปีก่อนถึงกำหนดสองปีเนี่ยขอขยายเพิ่มไปอีกสองปี มีหลักธงหลักฐานเรียบร้อยคำถามคือจะกลายเป็นสี่ปีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้จะเหลือแค่เท่าไหร่ฮะระยะเวลาตามมาตราสี่เก้าสี่ก็คือสูงสุดได้แค่สามปีก็ปรับลดลงมาเหลือแค่สามปีนะเกิดมาขอไถ่ผ่านไปสามปีหกเดือนเป็นไงฮะหมดสิทธิ์เพราะอะไรฮะระยะเวลามันหมดตั้งแต่กี่ปีละสามปีนะครับเพราะว่าเขาให้แม็กซ์สุดแม้จะขยายระยะเวลาก็ให้แม็กซ์สุดแค่สามปีนั่นเองนะครับเนาะ หรือเขาบอกเนี้ยจนขายฝากรถให้กับรวยไม่กำหนดระยะเวลาในการไถ่คืนพอไม่กำหนดเป็นไงใช้กี่ปีใช้แม็กซ์สุดสูงสุดคือสามปีฮะสองปีสิบเดือนก็คือก่อนจะสามปีมาขอขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกสองปี มีหลักธงหลักฐานเรียบร้อยคำถามคือว่าเป็นไงฮะขยายได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะของเดิมเต็มแม็กแล้วจะมาขอขยายเพิ่มได้ไหมคำตอบคือไม่ได้แล้วนะฮะเพราะนั้นก็ใช้สามปีเท่าเดิมเกิดผ่านไปสามปีหกเดือนมาขอไถ่ไปไงตัวในรวยก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้ไถ่ได้เพราะสัญญาขายฝากมันสิ้นสุดลงไปแล้วนี่จ๊ะโอเคนะ มาดูสักข้อหนึ่งฮะเขาบอกว่าจนเนี่ยขายฝากรถให้รวยฮะไม่กำหนดระยะเวลาสามปีอ่าไม่กำหนดระยะเวลาก็คือใช้ที่เท่าไหร่ฮะใช้ที่สามปีฮะผ่านไปสามปีหนึ่งเดือนไปไงฮะ เลยกำหนดระยะเวลาไปแล้วสัญญาตรงนี้สิ้นสุดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะพอสัญญาตรงนี้มันสิ้นสุดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแม้จนจะมาขอขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกสองปี แล้วรวยจะตกลงก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นสัญญาขายฝากไหมคำตอบคือไม่ใช่สัญญาขายฝากแล้วนะนะฮะแต่เป็นเพียงคำมั่นจะขายคืนเพราะอะไรเพราะสัญญาขายฝากนั้นมันสิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่ผ่านไปการตามกำหนดระยะเวลาคือเท่าไหร่ฮะสามปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่สัญญาขายฝากเป็นเพียงคำมั่นจะขายคืนอันนี้ดูดีๆเพราะข้อสอบเคยถามด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นกรณีสังหาริมทรัพย์ให้ดูไว้ว่ารวมกันนะยังไงก็ไม่เกินสามปีถ้าสมมุติว่าของเดิมหนึ่งปีรวมกันแล้วไม่เกินสามปีเช่นของขอใหม่อีกสองปีกลายเป็นสามปีก็โอเค แต่ถ้าเกิดของเดิมสองปีแล้วมาขอเพิ่มอีกสองปีมันเกินไปก็ปรับลดเหลือสามปีนะโดยเฉพาะถ้าของเดิมสามปีอยู่แล้วแล้วคุณมาขอเพิ่มเนี่ยมันก็เต็มแม็กตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณมาขอเพิ่มไม่ได้เพราะนั้นก็เหลือสามปีเท่าเดิมคุณมาเข้าใจผิดคิดเองเออเองว่าได้เป็นห้าปีแล้วก็เป็นไงฮะมาขอไถ่คืนหลังจากผ่านไปสามปีคุณก็หมดสิทธิ์ไถ่นะ เช่นเดียวกันฮะในกรณีที่การขอไถ่เนี่ยจะต้องขอไถ่ก่อนหมดระยะเวลาถ้าหมดระยะเวลาสัญญาขายฝากนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วถ้าสิ้นสุดลงไปแล้วคุณก็ไม่ใช่สัญญาขายฝากแล้วแต่เป็นถ้าเกิดว่าเขาใจดีเขาจะให้คุณอย่างเช่นน้องป่านเนี่ยเขาใจดีตกลงว่าเดี๋ยวจะขายคืนให้เนี่ยฮะก็เป็นคำมั่นที่จะขายคืนเท่านั้นเองไม่ใช่สัญญาขายฝากที่มีการขยายระยะเวลานะครับเนาะ เช่นเดียวกับอสังหาริมทรัพย์ครับของเดิมห้าปีฮะขอเพิ่มอีกห้าปีรวมกันเป็นสิบปีไม่เกินระยะเวลาตามมาตราสี่เก้าสี่โอเคไหมโอเคก็เป็นสิบปีแต่ถ้าเกิดของเดิมสิบปีอยู่แล้วเนี่ยมาขอเพิ่มอีกหนึ่งปีมันจะกลายเป็นสิบเอ็ดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะมันแม็กซ์สุดตั้งแต่แรกเราก็เหลือแค่สิบเอ็ดนะฮะเอ้ยก็เหลือแค่สิบเท่าเดิมนะฮะแต่ถ้าเกิดของเดิมสิบอยู่แล้วมาขอขยายเพิ่มนะฮะเอ่อเท่าไหร่ฮะ อีกสองปีแม้จะตกลงตรงนี้ก็ไม่ใช่สัญญาขายฝากขยายระยะเวลาแต่ก็เป็นเพียงแค่คำมั่นจะขายคืนเท่านั้นเองนะครับเนาะอันนี้ก็คือประเด็นที่อยากให้รู้ก็คือประเด็นแรกในเรื่องของการขยายระยะเวลาคือระยะเวลาที่สามารถขอขยายได้เต็มแม็กยังไงก็ไม่เกินสามปีสิบปีนะครับส่วนหลักฐานที่อยากให้รู้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาสังหาริมทรัพย์พิเศษหรืออสังหาริมทรัพย์ขอหลักๆถ้าไม่ได้ไปยันกับบุคคลภายนอกนะขอหลักๆว่าขอเป็นหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่หรือผู้ซื้อฝากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือคุณโทรไปขอขยายระยะเวลาหรือว่าคุณเป็นไงฮะ เรียกมากินข้าวมาตกลงกันด้วยวาจาเนี่ยอันนี้มันบังคับใช้ไม่ได้เพราะนั้นถ้าบังคับใช้ไม่ได้การขยายระยะเวลามีผลไหมคำตอบคือไม่มีผลก็ใช้ระยะเวลาตามสัญญาขายฝากเดิมนั่นเองนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าขอขยายระยะเวลาโดยที่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ไถ่ ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เพราะถ้าเกิดลงลายมือชื่อผู้ไถ่จะไปรู้ได้ไงเองเขียนเองเออเองร่างเองเซ็นเอง <laughs> นะตรงนี้ก็ไม่ได้อย่างน้อยๆนะจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่อ่ะคนเดียวก็ได้หรือจะเซ็นกันสองคนแต่ถ้าเกิดคนเดียวเนี่ยก็บังคับเวลาได้แล้วไม่มีปัญหานะครับเนาะถ้าทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อทั้งสองคนก็เยี่ยมเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับเนาะอย่างเช่นจนขายฝากรถให้กับรวยกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีก่อนที่จะถึงหนึ่งปีมาขอขยายระยะเวลาไปอีกสองปีโดยที่โทรไปขอขยายระยะเวลาแม้ในรวยจะตกลงก็บังคับใช้ไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับเนาะแต่ถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงว่าของเดิมหนึ่งปีขอเพิ่มอีกสองปีนะครับลงลายมือชื่อนะมีหลักฐานนะลงลายมือชื่อในจนซึ่งเป็นผู้ไถ่ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะอันนี้เซ็นเองเออเองหรือเปล่าไม่รู้นะอย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องมีหนังสือลงลายมือชื่อในรวยผู้รับไถ่หรือว่าผู้ซื้อฝากถึงจะบังคับใช้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญในเรื่องของหลักฐานในการขอขยายระยะเวลานั้นอย่างน้อยๆจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่หรือว่าผู้ซื้อฝากนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้ในเรื่องที่อสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษให้จำตรงนี้ละกันว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ขอมีหลักฐานเป็นหนังสือผู้รับไถ่นะซึ่ง ตรงเนี้ยเอามาใช้ยันกับตัวผู้ซื้อฝากหรือทายาทได้แล้วนะครับเนาะเอ่ออย่างเช่นอย่างที่บอกฮะถ้ามีหนังสือลงลายมือชื่อในรวยเนี่ยบังคับใช้ได้แล้วนะครับเนาะอย่างไรก็แล้วแต่ประเด็นตรงนี้เนี่ยให้จำแค่นี้ก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังละเอียดมาฟังนี้ต่อนะครับเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะยันกับบุคคลอื่นล่ะบุคคลภายนอกล่ะ อย่างนี้จะทำยังไงล่ะพี่หมอว่าเอ๊ะมันขอขยายระยะเวลาไปแล้วเนี่ยแล้วจะเอามายันกับบุคคลภายนอกเนี่ยถ้าอยากจะยันกับบุคคลภายนอกได้แบบแน่ๆเลยนะคุณต้องเอาหนังสือหลักฐานตรงนั้นนะนะฮะที่ทำเป็นหนังสือหรือทำเป็นหลักฐานหนังสือก็แล้วแต่เนี่ยไปจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อที่ว่าอะไรฮะเพื่อที่ว่าเกิดบุคคลภายนอกเขามาซื้อเขามาอะไรเนี่ยนะฮะ เขาจะได้เห็นตอนที่เขาไปซื้อตอนที่เขาจะไปจดทะเบียนอ่ะเพื่อซื้ออ่ะเขาจะได้เห็นถ้าเห็นเสร็จปุ๊บโอ้ย แล้วคุณยังซื้อเนี่ยคุณยันกับบุคคลภายนอกได้เลยนะเพราะนั้น พี่หมอพูดง่ายๆหลักฐานในการขอขยายระยะเวลาเนี่ยถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยแค่หลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่เนี่ยเอาอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยถ้าคุณยันกับแค่ผู้ซื้อฝากหรือทายาทเนี่ยคุณมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่คุณโอเคละแต่ถ้าเกิดคุณอยากยันกับบุคคลภายนอกเนี่ยนะฮะคุณจะต้องอะไรฮะคุณจะต้องไปจดทะเบียนถ้าเกิดว่าคุณไปจดทะเบียนเนี่ยคุณจะยันได้หมดเลยไม่ว่าบุคคลภายนอกนั้นเขาจะเสียค่าตอบแทนแล้วก็ได้มาโดยสุจริตเนี่ยก็ยันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปจดทะเบียนเนี่ยคุณจะยันได้เฉพาะบุคคลภายนอกที่ไม่เสียค่าตอบแทนหรือเสียค่าตอบแทนแบบไม่สุจริตเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะละกันเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะถ้าพูดไปอาจจะเปลือง memory กันได้นะครับนะให้จำแค่ว่าในการขยายระยะเวลาเนี่ยอย่างไรก็ไม่เกินสามปีสิบปีแล้วก็หลักฐานเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยขอว่า ลงลายมือเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่แค่นี้ก็ยันกับผู้ซื้อฝากกับทายาทได้แล้วแต่ถ้าอยากจะยันกับบุคคลภายนอกได้เนี่ยให้เยี่ยมเลยเนี่ยนะฮะคุณจะต้องเอาหนังสือตรงเนี้ยไปจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างนี้จะยันได้ทุกรูปแบบนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวใน part หน้า part ที่ห้าพี่หมอจะมาพูดในเรื่องของสินไถ่นะเออซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าแน่นอนว่าออกข้อสอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกับเรื่องระยะเวลานั่นแหละเพราะว่าในเรื่องของการขายฝากเนี่ยเขาจะเอาหลายๆองค์ประกอบมาออกข้อสอบพร้อมๆกันนะครับเนาะเพราะในเรื่องของสินเพราะนั้นในเรื่องของสินไถ่ก็เป็นในเรื่องที่เราจะต้องจับตามองกันให้ดีเลยละกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอในเรื่องของการขายฝากเนี่ยมันจะมีประเด็นที่งงก็คือไอ้สังหาริมทรัพย์ธรรมดาหรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนี่แหละอย่างที่บอกว่าให้จำไว้ว่าถ้าเป็นระยะเวลานะฮะก็ สามปีสิบปีเนี่ยใช้รวบเลยทั้งสังหาริมทรัพย์ธรรมดาแล้วก็สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะครับเนาะส่วนประเด็นอื่นๆก็ลองไปจำๆดูแล้วกันส่วนประเด็นที่จะต้องแยกว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาหรือพิเศษแน่ๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแบบของกฎหมายที่เป็นสัญญาขายฝากว่าเอ๊ะถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือห้าตันสัตว์พาหนะหรือแพก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้ให้จำหลักๆสองอันแต่อีกสองอันเนี่ยถ้าเกิดจำได้ก็จำจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยวไปดูข้อสอบอาจจะเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวใน part ต่อไปจะพูดในเรื่องของสินไถ่นะครับ อย่าลืมว่าซื้อชีทแล้วก็สมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หมอด้วยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ